หลุยส์ฟิโก้ จ่ายมาที่วัตกินไหลกลับมาถึงฮาแวตครับโอ้โห สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะก็หายหน้าหายตากันมานานนะครับคลิปนี้มาลองเล่นนักเตะกิจกรรมใหม่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะมีนักเตะตัวไหนบ้างนะครับ มาดูที่ตัวแรกซอนฮือมินนะครับไม่ได้ซื้อสักทีนะซอนตัวนี้ค่าพลังดีรูปร่างดี ซอนนี่เป็นตัวที่ครบๆเลยนะฮะวิ่งก็เร็วยิงก็ดีด้วย อีกตัวก็เป็นวัตกินนะครับตัวนี้ค่าพลังฝีเท้าดีการยิงใช้ได้เลยนะครับเลี้ยงบอลสภาพร่างกายใช้ได้เลยส่วนสูงโอเคอยู่แล้วนะครับ อีกตัวก็เป็นกานาโชครับตัวนี้มีฝีเท้าที่เร็วมากเลยนะครับการยิงพอใช้ได้การส่งบอลโอเคอยู่ เลี้ยงบอลดีมากครับสภาพร่างกายเกือบแย่นะสูง180สภาพร่างกายประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่พอใช้ได้ลุยฟิโก้นะครับตัวนี้ได้ฟรีมาก็เลยจับ train เล่นไปเลยนะฮะค่าพลังโดยรวมฟิโก้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ติดในเรื่องของเท้านะครับ มาถึงตัวตึงของทีมเลยนะครับเดอะบอยตัวนี้ฝีเท้าค่อนข้างจะดีนะครับแต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ การยิงเนี่ยใช้ได้เลย ดีแน่นอนครับสภาพร่างกายโอเคครับสูง180ตัวที่ยืนคู่กับเดอะบอยก็เป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์นะครับตัวนี้ฝีเท้าก็พอใช้ได้การยิงก็พอได้เหมือนกันส่งบอลเลี้ยงบอลโอเคเลยค่าพลังโดยรวมก็โอเคอยู่นะ เคยเล่นแม็กอลิเตอร์เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ยิงไกลดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็แบ็กซ้ายผมเป็นซามอต้านะฮะตัวนี้สุ่มได้ฟรีมานะครับซามอต้าก็เป็นตัวตึงที่ยืน LB แล้วก็ RB ได้เก่งมากเลยนะฮะ เซนเตอร์แบ็กก็เป็นโรเมโรนะครับฝีเท้าพอใช้ได้นะครับไม่ถือกับว่าช้ามากนะการเลี้ยงบอลก็โอเคอยู่ครองบอลดี การตั้งรับสภาพร่างกายใช้ได้เลยแล้วก็ตัวตึงของทีมอีกแล้วนะครับริคาโด กาวาโย ติดในเรื่องของส่วนสูงแต่ส่วนสูงเนี่ยจริงๆมันก็พอใช้ได้นะครับตัวนี้ฝีเท้าก็ถือว่าใช้ได้เลี้ยงบอลครองบอลโอเคเลยการตั้งรับสภาพร่างกาย ส่วนแบ็คขวาก็เป็น เบนจามินไว้นะครับตัวนี้ฝีเท้าดีส่งบอลเลี้ยงบอลครองบอลใช้ได้เลยการตั้งรับสภาพร่างกายก็ไล่ๆกับซัมบอตต้าเลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ส่วนสูงโอเคอยู่ GK ก็เป็นมุดเลล่าใช่ไหมอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าตัวนี้การพุ่งตัวใช้ได้ครับรูปร่างดีโอเคเลย ผอมสูงบางใช้ได้ครับเน้นบินเน้นปัดถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันสภาพร่างกายก็โอเคนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูในเกมนะครับว่า GK ตัวนี้จะปัดบอลได้ดีมากแค่ไหนนะฮะ มาดูที่ตัวสำรองผมเลยนะครับมาดูปีกซ้ายนะครับ คาวารัตตัวนี้ฝีเท้าดีวิ่งเร็วยิงดีโอ้โหคาวารัตเป็นตัวที่เก่งมากเลยครับสภาพร่างกายดีฮะส่วนสูงดี ใช้ได้เท้าก็ดีด้วยนะครับเหลือยืน ST ตำแหน่งเดียวเลยนะคาวารัต อีกตัวก็เป็นฮาเวตตัวนี้ตัวตึงครับตัวนี้ฝีเท้าถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะครับการยิงใช้ได้เลี้ยงบอลดีฮะสภาพร่างกายก็แย่นิดนึงแต่รูปร่างใหญ่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็เบียดดีอยู่แล้วนะครับฮาเวตสูงแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะตัวนี้ก็มี playmaker แล้วก็ยิงสายก้อยด้วยนะครับยิงสายก้อยเท้าซ้ายน่าจะได้เรื่องอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทีมนี้จะตึงมากแค่ไหนนะฮะโรเมโรกับคาวาโยจะดักบอลได้ดีสักแค่ไหนนะครับและตัวไหนจะได้ทำประตูบ้าง โอเคฮะไปครับ
Alexis McAllister.
เอาอยู่เอาอยู่
Smuggled away.
ใครวะเนี่ย
Could be.
ชื่อไม่ขึ้นเอาวัดกินง้างแล้วปั่นครับโอ้โหวัดกิน
An early goal. No wonder they're celebrating.
ชื่อไม่ขึ้นฮะ ยิงเท้า ซ้ายด้วยนะฮะ
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
รอ ตัวไป
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball. That's a top-class finish.
ขอลองคาวารัสกับฮา แวตหน่อยนะครับ
Well, back underway, and 1-0 it is.
สอนไปก่อน
Let's see what happens next.
จะยิงลูกเดียว
Federico Chiesa.
เอาฮาแวตมาช่วยยิงนะฮะ
Federico Valverde.
ต้องลอง
Here's Valverde.
โอ้โหเอาไม่อยู่
Well, they're eyeing that final pass, you just feel.
คลองบอลดีจัดอ้าวเดอะบอยแย่งบอลได้ครับ ไหลมาถึงวัตกินโอ้โห
Kevin De Bruyne couldn't Aldo.
บอลหลุด งัดบอลนะฮะโรโดยิงมาอย่างนี้มุสเลล่าใช่ไหม
Oh, fancy footwork. Well, a corner kick it is. What can they do with this one as they look for inspiration?
ดักบอล ไว้ได้นะฮะ โอเค ฮาแวตมาแล้ว นะครับ
There's going to be a double substitution.
ฮาแวตกับคาวารัส โดนงัดมาอย่างนี้เดอะบอย โขกโอ้โห
And it's in!
โรนัล โด
All square again!
เต็มๆครับ
What a match this is turning out to be!
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
เดอะบอยโดนโรนัลโดเขา แล้วนะครับตัวนี้กระโดดสูงจัด
And then what a great finish as well.
มันเกือบใกล้ เคียง
Good connection with the ball, leaving the keeper with...
ปล่อยไปได้ไง
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดเอาอีกแล้ว งัดบอลมาโรนัลโด มูเซล่า โอ้โหดัดบอลได้
Oh dear, oh dear, the goal was at his mercy.
รอ ด
Tame effort.
ฮาแวต เอาไงฮะฮาแวต จ่ายมาที่ฟิโก้ครับหลุยฟิโก้
Minutes to go then.
จ่ายมาที่วัตกินไหลกลับมาถึงฮาแวตครับโอ้โห จัดเข้าไปครับไซก้อย ลูกนี้ฮาแวต ลงมาก็ได้ยิงเลยนะครับ มาเรื่องแล้ว
Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable.
ไซก้อยไหม
That's a great strike.
ไซก้อยยิงด้วย
Figo.
ฟิโก้ครับ
Moving into the advanced position.
ตอนนี้ ถึงคาวฟิโก้ที่จะได้ยิงแล้วนะฮะ โก้ดึงบอลม้วนกลับมาครับ ทำทางโยกหาช่องง้างแล้วปั่นครับโอ้โห
Figo. In it goes to increase their advantage.
ได้เรื่องครับฟิโก้ ถ้า กดเต็มข้อยังไง
And will that be the goal that ends up securing it for them?
ก็หลุดนะฮะ ห้ามกดเกินครึ่งนะครับ
Well, I won't get tired of watching this.
ได้เรื่องแล้วฟิโก้ได้ยิงแล้ว
It's an outstanding bit of play.
ต่อไป ก็เหลือ
Just look how far he runs with the ball.
คาวารัส ตัวเดียว แล้วน่ะ
That's a great goal.
ซอนด้วยดิ เอาไหลมาที่วัตกิน มาถึงคาวารัตครับได้จังหวะแล้วเป็นใจด้วยบอลตอนนี้
He has teammates around him.
คาวารัต โยกง้างแล้วชูด โอ้โหเต็มข้อครับคาวารัต
Oh my goodness! What an outrageous hit!
โชว์ยิงลูกไกลนะฮะ
Can't believe he took it on from there, and neither can the goalkeeper.
ได้เรื่องจัด ครับ กะว่ายิงเล่นๆนะฮะทำประตูจริงๆซะได้ครับ
Well, we won't get tired of seeing this, will we? Because that struck so sweetly.
หลุดโยกหลุดโยกหลุด
He really does surprise everybody here, not least the keeper.
หลง ทางครับยิงก็โอ้โห
What a good finish that is.
เรียบร้อย
Battles will win the game.
ไว้ให้ฟิโก้ ฟิโก้ไหลไปถึง
McAllister.
แม็กอลิเตอร์ง้างแล้วปั่นครับโอ้โห
Into the advanced position.
รอดไป
Decent effort there.
Well, he has such good technique.
Ryan Heynen. Well, can they open up the defence here?
ซัก
Very effective passing sequence.
ติด เขาโยได้เรื่องอยู่เหมือนกันครับ
Dembele.
ซัมบอตต้าแม่ติดบล็อกครับ ได้เรื่องได้เรื่อง ไหลมาถึงซอง
Son.
ย้อนกลับมาอ้าวโหหลุดเอาอีกแล้วครับโชว์กองรับแม่ซัมบอต้าดักบอลได้อีกแล้วฮะ
Florian Neuhaus. He's through here.
แม็กลิเตอร์จ่ายมาฮะ
And playing it to the goalkeeper.
ไว้ ซอน
Heung-min Son.
วัดกินเอาไงวัดกิน
Ollie Watkins.
ย้อนกลับมาที่ซอนครับ
Now Son. Well, that
ซอน คาบารัสจ่ายมาถึงเดอะบอยนี้โอ้โห
determined defending.
เกือบแล้วเกือบได้ประตูอ้าวซอน จ่ายมาที่เดอะบอยง้างแล้วปั่นครับโอ้โห
De Bruyne with the goal.
ดวงคนจะได้ยิงฮะเดอะบอย
That will be for his side.
ได้เรื่องแล้ว อย่างนี้ต้องเป็น ตัวต่อไปก็เป็นอลิเตอร์สิอย่างนี้
Well, look at the finish here. Just eased that beyond the keeper.
ได้เรื่องครับซอน
That's a good goal, you have to say.
จ่ายมาที่เดอะบอยปั่นสวยงาม
Figo.
ฟิโก้ จ่ายมาที่ฮาเวตครับ
Now with Havertz.
ฮาเวตเอาไงโอ้โหตอกไม่ได้ โยกไม่ หลุด
And he has options available.
จ่ายไม่ได้ฮะ ลิเตอร์
De Bruyne.
เดอะบอย อย่างนี้เข้าสูตรเข้าทางอาริเตอร์ง้างแล้วปั่นครับ
And a goal!
โอ้โห เรียบร้อยครับ
Celebrations again!
กลางผมได้ยิงแล้วฮะสองตัวนี้ อ้าวลิเตอร์แขนหัก <laughs> ปั่นสวยจัดปั่นสวย จัด
Well, just look how he holds off the defender.
แม่ตึง จริงตึงจริง
He keeps his balance and he still hits the target.
ทำทางหา ช่องได้ง้างแล้วปั่นเลยฮะ
What a good goal that is.
เน้นจบเน้นจบ คาวารัต
He has teammates around him.
คาวารัต ขออีกลูกครับชูดโอ้โห
Corner coming up.
โดนเซฟฮะ เฮ้ยซอนยังไม่ได้ยิงเลยนี่หว่า เดอะบอย งัดมาที่ซอนโอ้โหไม่ได้โคกโอ้โหโรมิโล โอ้โหจาน
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
จังหวะ บอลไหล ฟิโก้เลี้ยงมาขออีกลูกครับง้างโอ้โหติดเอา
Can they forge ahead?
วัดกินเรียบร้อยฮะ
In it goes, an early goal.
เท้าซ้ายก็ยิงได้ฮะวัดกิน
No wonder they're celebrating.
เอาเรื่องจริงฮะตัวนี้ ถ้าเป็นเท้า 55 นี่จะน่าเล่นมากเลยนะครับ
Well, let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that?
โอ้โห คนจะได้ยิงครับ
The keeper was never going to save it.
บอลเด้งมาหา
What a good goal that is.
เรียบร้อยครับโอนาน่า โอ เค ซัมปาต้า
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
ไหลมาถึงกานาโช กานาโช วิ่งมาแล้วกานา
Well, using the space really well.
โช โยกหลอกกานาโชได้จังหวะง้างแล้วปั่นโอ้โห
Now, can they push on?
กานาโชก็ได้ทำประตูฮะ มาเรื่องแล้วอ๋อรอบที่แล้วเป็นคาวารัสดิ กานาโชทำประตูนะครับ
Well, just look at his strength here.
จังหวะโล่งๆ นี้
He holds off the challenge,
โชว์ปั่นไปหนึ่งทีครับ
his balance, and he finds the back of the net.
เรียบร้อย
It's a wonderful goal.
ตึงจริง
Ferran Torres. Gavi.
ครับเนี่ยกาบี้ไหลมาที่โอ้โหกอโยยืนดีฮะ
Salah.
ลูกเล่นนี้ทำได้ดีมากเลย กานาโช ให้ซอน
Son.
ซอนเอาไงครับซอน ให้อลิเตอร์
Alexis McAllister.
ดึงบอลกลับมา ที่เขาเนี่ยเดอะบอยเปล่า
Moving forward effectively.
โอ้กานาโชนี่เอง ไหลมา ถึงซอนง้างแล้วปั่น
Trying to keep their opponents
ครับโอ้โห
with the passing game.
โชว์ยิงลูกไกลฮะ เอาเรื่องจริงฮะซอน ยิงไกลด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามมองไม่เห็นบอลหรือเปล่า
Catches everybody by surprise. Look where he is when he strikes it.
โอ้โหยืนรอบอลด้วย
That's a great goal.
เรียบร้อยไปครับ
Ferran Torres.
ฟรานตอเรส พิงมาแล้วครับจ่ายมา
Lewandowski now.
เลวาน
Gundogan.
กุนโดกันไหลมาถึง
Will it be?
โอ้โหซาร่าโดนครับ
It's still alive. Well, mopping up defensively.
โดนอีก แล้วแหม่ปัดมาได้ฮะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะตัวนี้
And that's sound goalkeeping.
ความเร็วความพิ้ว
But he's gone short with it.
โดนเลยสูตรซาร่างัดมาเดอร์บอยโอ เค
Not testing the keeper at all with that effort.
ฮุสไลล่าใช่ไหม
Ben White.
โอ้โหไม่ได้ เดอะ บอย
De Bruyne.
โอ้โหโดน
Kane.
เคนจ่ายมาถึงวอลเด้โอ้โหซามบอต้าช่วยทีมได้อีกแล้ว
Valverde. Now with Alonso. And with that, the attack fizzles out.
นะครับ เดอะบอยไหลมาไม่ถึงกานาโชครับไม่งั้นเรียบร้อยแน่นอนลูกนี้ เดอะบอยจ่ายมาที่ซอน
Son.
ย้อนกลับมา ที่วัตกิน
And he's in.
โอ้โหวัตกินเอาวัตกินแข็งจัดวัตกินโอ้โหวัตกิน
Possession lost by Getafe. Can he find the net?
ไม่รอดฮะ เสียดายเสียดาย
Valverde. Kane.
โอเคคาวาโยอีกแล้ว
And Getafe recovering possession well.
แม่ดีจริงดีจริงตัวนี้ใช้ได้ ย้อนกลับมาฮะ อ้าวได้อยู่ คาวาโยของจริง
Romero.
ซามาต้า
Gianluca Zambrotta. De Bruyne.
เดอะบอย นวดไปก่อนครับโรเมโรยัดยาวมาถึงฟิโก้ฮะ
Now Romero with it. Still level here, but the pressure escalating.
มาถึงซอนง้างอลิเตอร์งัดมา ถึงวัดกินโอ้โห
Can he put them in front? And a goal! 1-0 it is.
ทำจริงจ่ายบอล อย่างโหดครับ
They've been pushing for the opener, and now they have it.
จบ ที่วัดกินฮะเท้าซ้ายหรือเปล่าเมื่อกี้
Well, just look how he holds off the defender.
อลิ เตอร์จ่ายบอลมาดีจัดครับ
He keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is.
เท้าซ้ายด้วย มันเก่งจริงนะวัตกิน
Matchups and two coaches that want to play an attractive brand of football.
ขาวเนี่ยไหลมาถึงวินิ
What more could you ask for?
วาวเด้เสร็จ บอลเป็นใจเมนดี้จ่าย มาวินิโอเค
Vinicius Junior.
เอาไม่รอด
Rodrigo.
โรดิโก้โอ้โห
In it goes! An early opening statement in this match.
โดนเข้าแล้ว ครับ
And look at the celebrations.
หลงทางฮะ ทีมนี้นี่เอาเรื่อง เหลือเกิน
Well, just look at his strength here. He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
วินิ จ่ายมาที่โรดิโก้
It's a wonderful goal.
โอ้โหโดนจิ้ม ลูกเลียดยังไงก็โดน
Now. And he takes it away.
โอ้โห คาราโชปล่อยไปได้ไง วาดกินไหลมาถึงซอน
Son.
ย้อนกลับมาที่กานาโช ฟิโก้ง้างแล้ว
Figo.
ปั่นโอ้โห
Well, the goalkeeper in charge of the situation.
กูตัวเซฟ ต้องโดนแล้วจังหวะนี้งัดมาที่กาวโยโขกโอ้โห
And a goal to square the game.
ได้โขกได้โขก
Edge of the seat stuff.
จากที่ตัดบอลได้มาตั้งนานฮะ เปิดมุมได้โขกแล้ว นะครับริคาโดกาว
Well, here it is again.
โย
Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, which makes it a fairly simple finish in the end.
ของจริงว่ะ ตัวนี้ ส่วนสูง 183 แย่งหม่งได้นะฮะ
It's a really good goal.
ยืนคู่กับใครไม่รู้นะครับ จบเลยอย่างนี้ ไปครับให้คะแนนกันหน่อยฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าทั้งทีมนี้ใช้ได้เลยทุกตัวเลย ซอนวัตกินเก่งนะครับใช้ได้เลยวัตกินเนี่ยผมว่าเท้าซ้ายเนี่ยมันน่าจะเป็น5หรือเปล่าส่วนคาวารัสเนี่ยตัวนี้ตัวตึงแน่นอน แล้วก็ฮาแวร์ดครับตัวนี้เก่งยิงเท้าซ้ายได้เรื่องอยู่ครับฟิโก้เนี่ยถ้าเท้าซ้ายเป็น5เนี่ยจะแจ๋วมากเลยนะเพราะยิงเท้าซ้ายถ้ากดเยอะจะยิงไม่เข้านะครับส่วนกานาโชตัวนี้เก่งแน่นอนปั่นดีอลิเตอร์แน่นอนครับจ่ายบอลดียิงดีฮะติดที่ว่าตัวเล็กไปหน่อยเดอะบอยตัวนี้เก่งแน่นอนครบรถครบทุกอย่างบุกรับหรือว่าจะเป็นบรรดาแบ็คหลังของผมก็ตึงแน่นอนครับโรเมโรนี่ก็ดักบอลใช้ได้แต่กาวาโยนี่เห็นผลเลยนะครับยืนดียืนตำแหน่งดีโขกก็ดีอีกเบนจามินไว้ก็พอใช้ได้นะครับวิ่งเร็วซามอตต้านี่ก็ตัดบอลได้ดีอยู่เหมือนกันส่วนมุดเลล่าก็พอเซฟได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม